ค่ะสะพานอยู่ด้านหลังนะคะ สวยค่ะ เป็นสะพานโบราณมากนะคะที่นี่ หลายร้อยปี สมัยตั้งแต่ใช้ม้านะคะ ขนสินค้าจากเมืองแบรี่แซนเดอร์สแมนไปเคมบริดจ์นะคะ อันนี้ก็เป็นแม่น้ำเล็กๆ เขาเรียกเป็นแม่น้ำ river นะคะที่นี่สายเล็กๆ stream นั่นเอง ใครที่อยู่บ้านแถวนี้โชคดีนะคะ ได้อยู่ใกล้แม่น้ำมีวิวมีสวย อยากได้สักหลัง <laughs> แต่ว่าแถวนี้ก็คงแพงน่าดูค่ะ เพราะมันเป็นเมืองโบราณ เมืองโบราณหรือเมืองที่มีประวัติศาสตร์เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วบ้านก็จะมีพื้นที่แล้วก็จะแพง เพราะว่ามันจะมีไม่ใช่เป็นที่ดินเล็กๆ ก็จะมีพื้นที่รอบบ้าน ที่ดินที่อังกฤษก็จะแพงนะคะ แล้วก็บ้านส่วนใหญ่ก็ถ้ามีขายก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่หลายห้อง มันก็จะราคาสูงหมดแล้วนะคะ แต่ก็ไม่เกินคนที่มีตังค์ <laughs> คนมีตังค์ก็มีได้ค่ะ เดินต่อค่ะ เดินต่อ Summer is the best time. ไปค่ะ ก็เดินนะคะ วันนี้มีแดดดี เขียว แล้วก็มีแสงแดดสวยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามทางข้ามแกะนะคะมันมีเลี้ยงแกะ เราก็จะข้ามตรงนี้นะคะ นี่ นั่นค่ะ แกะ แกะดู ดูใหญ่เลย กลิ่นแกะก็จะเหมือนกัน คล้ายๆกลิ่นกับแพะแต่ว่า มันไม่แรงเท่านะคะ เพราะมันขึ้นอยู่กับอาหารการกินของแกะที่นี่คือกินหญ้า มันก็มีกลิ่นนะคะ แกะที่นี่พื้นที่ก็เยอะก็เลยกลิ่นไม่เหมือนกับเราเลี้ยงพื้นที่น้อย มันก็พอมีบ้างนะคะกลิ่นแกะ แต่มันก็ธรรมชาติค่ะ ก็มีถนน ดอก Daffodils ข้างถนน